เปลวไฟสิ่งที่เผาทุกสิ่งให้เป็นเถ้าถ่าน หรือบางทีมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งใหม่ ตำนานเล่าขานถึงนกศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ไม่เคยตายอย่างแท้จริง มันสามารถเผาตัวเองและเกิดใหม่จากเถ้าถ่านของตัวเอง เรื่องราวของฟีนิกซ์ปรากฏในหลายอารยธรรม หนึ่งในนั้นคือตำนานแห่งอียิปต์โบราณ ที่นี่พวกเขาเรียกมันว่าเบนุเบนินกแห่งการเกิดใหม่ และเทพแห่งดวงอาทิตย์ ว่ากันว่าทุกเช้าฟีนิกซ์จะโบยบินขึ้น พร้อมกับพระอาทิตย์ เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่ไม่มีวันจบสิ้น ในกรีกโบราณ มันถูกบันทึกไว้ในเอกสารโบราณ และถูกขนานนามว่าฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์ของกรีกเป็นนกแห่งไฟที่เผาตัวเองทุกๆ 500 ปี ก่อนจะถือกำเนิดขึ้นใหม่จากเถ้าถ่านของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้ฟีนิกซ์เป็นตำนาน ไม่ใช่เพียงแค่การเกิดใหม่ แต่คือพลังของมัน เสียงร้องของมันกล่าวกันว่าสามารถทำให้ผู้ฟังรู้สึกสงบ หรือกระตุ้นพลังใจของผู้ที่กำลังอ่อนแอ และน้ำตาของมันมีพลังแห่งการเยีย